สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 9 ก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 ก็คัดไปเลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนะครับมาดูผลออกฮานอยพิเศษ ออก 919 39 ก็ ให้ 7 ระวัง 1 เนาะแต่ถ้าจับมันก็จะได้ 19 ชุดนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้จับให้ผมไปเน้นให้ที่เลข 7 แล้วก็มันก็ได้แค่ 79 มันออก 19 เนี่ยระวัง แนวทางผมระวังจริงๆนะครับเลข 7 กับเลข 1 เนี่ย เน้นให้ 7 ระวัง 1 เน้น 1 ให้ระวัง 7 นะครับส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเน้นให้ 9 ระวัง 6 เน้น 6 ระวัง 9 นะบางทีมันก็มาตัวตรงของมันเลย นะครับ มันก็มีแค่ 7 1 เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งมันมีโอกาสมาแน่นอนนะครับแต่ว่าผมเน้นให้ 1 กับ 9 เอ้ย 1 กับ 7 9 กับ 6 นะครับก็มีอยู่แค่ 2 ตัวนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่ว่ามันสลับเปลี่ยนกันนะครับ นานๆทีมันจะเป็นเลข 8 เนาะเลข 8 กับเลข 3 เนี่ย นานๆทีนึง แต่ส่วนใหญ่มันจะออกตรงตัวมันนะครับเลขเด่น ก็มี 7 กับ 9 นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางของผมเนาะไปเข้าตัวรองเราพิเศษก็ถือว่าหลุดไปนะครับตัวที่ผมเน้นให้ ตอนที่ฮานอยปกตินะครับออก 8 7 9 เนี่ย 79 มาออกพิเศษเนี่ย 7 กับ 9 เลขเด่นมาด้วยกันถ้าใครจับวินได้เข้านะครับ ก็ให้ที่ 91 นะครับ ตามจริงตัวมันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวประกบนะครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะเลขเด่นนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเลขเด่นเปลี่ยนเนาะนะครับเป็น 79 ให้ 91 มา 79 นะครับก็ถือว่าเข้าเลข 9 วิ่งรูดตัวเน้นนะครับ ใครนำ9ไปวิ่งไปรัวก็ถือว่าเข้าเนาะฮานอยปกติ ครับต่อที่ VIP ผลออก 85573 ออกเข้าที่เลข 7 เนาะแต่ใครเอา 3 ตัวไปตัดเล่นเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะไม่เข้านะครับ 79 70 71 นะครับมา 73 ก็ถือว่าเข้า 7 วิ่งรูดนะครับ เรามาดูแต้มรวมนะครับ3น้อยพิเศษปกติ VIP นะครับ ผมให้รูดที่ 7 กับ 3 เรามาดูกันเนาะ ก็ออก39เนาะ39ก็คือเข้าที่เลข3นะครับพิเศษใครนำ3ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ คือเข้าตัวนี้เนาะไม่ได้เข้าตัวเน้นนะครับเข้าที่เลข3ส่วนปกตินะครับ ก็ให้7กับ3มีไหมครับออก79เนาะเข้า7วิ่งโลดนะครับแต้มรวม ก็เข้าที่ตัวเน้นเลยนะครับปกติ VIP นะครับมีไหมครับ VIP มาทั้ง2ตัวเลยนะครับมาทั้ง7ทั้ง3เลย นะครับสำหรับฮานอยเนาะ นะครับ ก็ถือว่าแต้มรวมเข้าหมดนะแต้มรวมตัวรูดนะครับเข้าหมดเลย3773นะครับ มาหมดเลย เรามาดูชุดวินนะครับเลขเบิ้ลไม่เข้าเนาะก็เข้า55ผมให้7733มา55เรามาดูชุดวินนะครับพิเศษ1939นะครับผลออก ก็มี39ล่างเนาะเข้าที่พิเศษไควิน ส่วนปกติ7911มีไหมครับมี79นะครับ79บนนะครับผลออก879ตัวนี้นะครับ ชุดวินก็เข้าที่79นะครับ ต่อไป VIP มีไหมครับ5573ก็มี73วันนี้ก็ถือว่า ชุดวินนะครับเข้า3รอบเลยนะครับ มี39 79 73ครับ แล้วก็มาตามกันต่อเนาะใครที่ได้ผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะแต่ว่าผมก็เจาะไม่เข้ายังเจาะไม่เข้า แต่ว่า ใครนำชุดวินไปใช้นะเข้าหมดเลยนะครับ39 79 73เนาะ แล้วก็มาตามกันต่อนะครับวันที่10วันที่10เดือน11นะครับพ.ศ. 2568นะครับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษวันที่10เดือน11นะครับฮานอยพิเศษเลขเด่น วันนี้ผมให้9กับ2ก็เน้นในที่เลข2ปากกาผมหมึกหมด ครับก็เน้นในที่ เลข2นะครับ ส่วน3ตัวก็ ตัวนี้เลยนะครับ ส่วน25นะครับส่วน ตัวประกบ4 5 6นะครับวันนี้ผมก็เน้นในที่25ครับเน้นใน25เนาะนะครับ ส่วนใครชอบเลข9ก็จับที่เลข9เนาะจะเป็น94 95 96ครับ94 95 96ครับต่อที่ปกตินะครับเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่7กับ2นะครับเน้นในที่เลข7นะครับใครชอบเลข2จับที่เลข2นะครับส่วนตัวประกบ1 3 5ถ้าเป็น7ผมก็จับให้แล้วเนาะ71 73 75ส่วน2ก็21 23 25นะครับส่วน3ตัวผมจับให้ที่237หรือ273ก็ได้นะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลขตัวนี้นะครับ ครับไปกันต่อนะครับที่ VIP นะครับ VIP วันนี้ เลขเด่น6กับ4ก็เน้นในที่เลข6ส่วนตัวประกบ นะครับ890 3ตัวผมจับให้ที่569ฉะนั้นตัวที่ผมจับให้เน้นให้ก็คือ69นะครับ ใครชอบเลข4จับที่เลข4เนาะจะเป็น48 49 40นะครับ เข้าไปกันต่อที่ แต้มรวม นะครับแต้มรวมนะครับอันนี้3นอย ผมให้รูดที่6กับ4นะครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยสามัคคีหรือว่าฮานอยพัฒนานะครับก็สามารถใช้ตัวรูดตัวนี้ได้นะครับ6กับ4ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ พิเศษปกติ VIP นะครับ3นอยนะครับวันนี้ผมเน้นไปที่เลข6นะครับ แนวทางก็ติดเลข6ก็ระวัง26เนี่ยมีติด26 69ก็มี6ติดอยู่ที่พิเศษกับ VIP นะครับปกติไม่มีเนาะ ปกติโอกาสที่ว่าแต้มรวมจะเข้า นะครับมันก็ ไม่มีตัวเลขเนาะนะครับไม่แน่นะครับบางทีตัวที่เป็นเลขเด่นมันอาจจะเข้าบนก็ได้นะครับแต้มรวมอาจจะเข้าล่าง นะครับมันมีโอกาสมาทั้ง2ตัวเลยนะครับ ส่วนชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นวันนี้ก็ได้5ตัวเหมือนกัน ก็วิน3น้อยเนาะพิเศษปกติ VIP วันนี้ก็ได้5ตัวนะครับ92ก็คือพิเศษนะครับ ส่วน ปกติก็72นะครับเพราะ2มันซ้ำผมดึงมาเฉพาะเลข7นะครับส่วน VIP ก็64 64มันชนกับแต้มรวมนะครับมันก็เลยได้5เนาะ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ต่อไปนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 10 เดือน 11 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ